สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Yak Me Klam นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน น่าจะประมาณ สี่ เดือนได้ <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับท่าออกกำลังกายนะครับสำหรับคนที่อยากที่จะเริ่มฝึก Calisthenics นะครับ ว่ามีท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมท่าแรกนะครับจะเป็นท่า push up นะครับ ลักษณะก็คือ เราจะทำ push up กับพื้นนะครับ วางมือประมาณระดับหัวไหล่ ขึ้นสุดลงสุด เกร็งแกนกลางลำตัวนะครับ ตูดไม่โด่งแล้วก็ไม่แอนไม่หย่อนนะครับ ให้เป็นเส้นตรงนะครับ สำหรับคนที่เริ่มฝึกท่านี้นะครับ ก็มี step การฝึกอยู่ ก็คือ เราจะเริ่มจาก knee push up นะครับ คือเราจะคุกเข่าไปกับพื้น วางมือระดับหัวไหล่เหมือนเดิมนะครับ เกร็งแกนกลางลำตัวนะครับ คือตั้งแต่หัวเข่าขึ้นมาจนถึง หัวไหล่เนี่ยก็คือให้เป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น แบบนี้ ก็ step ที่สองนะครับ ก็คือ incline push up นะครับ ถ้า incline push up เนี่ยเราจะทำกับ พื้นต่างระดับนะครับ อาจจะใช้เป็น เอ่อ เก้าอี้หรือว่าม้านั่งก็ได้นะครับ วางมือบนพื้นต่างระดับนะครับ อยู่ในระดับหัวไหล่ แล้วก็ ดัน เกร็งแกนกลางลำตัวนะครับ ให้ ลำตัวของเราเนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับ แบบนี้ครับ เมื่อคุณฝึกสองขั้นตอนนี้ได้เนี่ย แขนของคุณเนี่ย แล้วก็แกนกลางลำตัวนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงที่จะทำได้นะ แล้วต่อไปท่าที่สองนะครับ จะเป็นท่า pull up นะครับ ท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ สำหรับสาย Calisthenics นะครับ วิธีการ pull up นะครับ เราก็จะ grip bar ให้แน่นนะครับ ก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้น ครับ เวลาดึงเนี่ยให้เรา ล็อกสะบักนะครับ แขนเหยียดสุดขึ้นสุดลงสุดนะครับ และดึงขึ้น ขั้นตอนในการฝึก pull up นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกนะครับ เราก็จะเริ่มจากการฝึก grip ก่อน ฝึก grip ในที่นี้ก็คือ เราจะโหนบาร์เอาไว้เฉยๆ นะครับ โดย ให้ขาลอยจากพื้น ครับ ก็ พยายามคุมตัวเองไม่ให้แกว่งนะครับ เพราะว่าถ้าแกว่งเนี่ยมันจะ เปลืองแรง อาจจะค้างไว้ ยี่สิบ วิ สามสิบ วินะครับ แล้วแต่ หรืออาจจะเพิ่มความแข็งแรงของกริปนะครับ ใส่ความยากเข้าไปในการฝึก ก็คือ อาจะ กริปแบบ แขนเดียว แบบนี้ สลับซ้ายขวา เป็นต้นนะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงของกริปของเรา step ต่อมาเราก็จะฝึกเป็นท่า shrug pull up นะครับ ก็คือฝึกเกร็งล็อกสะบักนะครับ วิธีการก็คือเราจะ โหน grip bar ให้แน่นไว้เฉยๆ ขาลอย แล้ว ล็อกสะบักแบบนี้ แบบนี้นะครับ step ต่อมานะครับ เราก็จะ ฝึกกับ บาร์ต่ำก่อน เป็นท่า Australian Pull Up นะครับ วิธีการก็คือ เราจะ grip bar แบบนี้ แต่ว่าเอาขาเนี่ยค้ำพื้นไว้ เพื่อช่วยในการผ่อนแรง แล้วก็ดึง ให้หน้าอกขึ้นไปแตะกับบาร์ แบบนี้ เวลาดึงครับพยายามล็อกสะบักนะครับ แล้วก็ ดึงขึ้นไปตัวเนี่ยให้เป็นระนาบนะครับ step ต่อมาเราก็จะฝึกเป็นท่า Jump Pull Up Negative นะครับ ใน step นี้เนี่ยเราก็จะ กระโดดขึ้นไปจับบาร์นะครับ แล้วก็ค่อยๆเกร็งต้านลงมาช้าๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเมื่อเราฝึกจนกล้ามเนื้อแขนแล้วก็หลังของเราเนี่ยมีความแข็งแรงครับ เราก็จะสามารถทำท่า pull up ได้นะครับ อาจจะเริ่มจากน้อยก่อน แล้วก็เราจะค่อยๆทำได้เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ต่อมาเราจะมาต่อกันที่ท่าที่สามนะครับ ก็คือท่า L sit นะครับ วิธีการทำท่า L sit เนี่ยเราจะทำกับบาร์คู่นะครับ หรือจริงๆเราทำกับบาร์เดี่ยวก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำกับบาร์คู่จะง่ายกว่า ก็คือ เราจะ ดันตัวเองขึ้นมา แบบนี้ พยายามข่มไหล่นะครับ ข่มไหล่ ล็อกไว้กดไหล่ แล้วยกขาค้างไว้ แบบนี้นะครับ ก็คือ L sit hold สำหรับคนที่อยากจะเริ่มฝึก L sit hold นะครับ step แรกเนี่ยก็คือ ฝึกการข่มไหล่ก่อน ดันตัวเองขึ้น ข่มไหล่และเกร็งค้างไว้ ไม่หย่อนอย่างนี้นะครับ ไม่หย่อนอย่างนี้ ถ้าหย่อนอย่างนี้ผิด ข่มไหล่ เกร็งค้างไว้ ต่อมาเมื่อเราฝึกดันตัวเองขึ้นได้แล้วก็ข่มไหล่ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาต่อกันที่ step ที่สอง step ที่สองก็คือ เราจะเริ่มยกขาขึ้น เป็น tuck L sit นะครับ ยกขึ้น ยกลง ยกขึ้น ยกลง แบบนี้ หรือถ้าใคร ยกขึ้นยกลงจนคล่องแล้วเนี่ยก็ยกขึ้นเป็น tuck L sit ค้างไว้อย่างนี้เลย นะครับ ค้างไว้ ต่อมาเรามาต่อที่ step ที่สามนะครับ ก็จะเป็นท่า kick L sit นะครับ ก็คือจากที่เรายกขา tuck ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะเตะขาออกไป แล้วก็หุบขากลับเข้ามา ลักษณะของท่าก็จะเป็นแบบนี้ ดันตัวขึ้นข่มไหล่ลง ทักขา แล้วเตะ เตะออกไป ยังค้างไม่ได้ก็รีบหุบกลับเข้ามา ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น L-sit แบบ switch leg นะครับ ก็คือเราจะเตะขาออกไปทีละข้าง ทุกครั้งที่เตะขาออกไปนะครับ แต่ละข้างก็จะค้างไว้สัก หนึ่งถึงสอง วิ ลักษณะของท่า L-sit switch leg นะครับ ดันตัวเองข่มไหล่ลงนะครับ ทักขาขึ้นมา แล้วยืดออกไปทีละข้าง แบบนี้แบบนี้นะครับ เมื่อคุณฝึกทุก step ตามนี้ได้แล้วเนี่ย คุณก็จะมีความแข็งแรงมากพอที่จะทำท่า L-sit hold ได้แล้ว ต่อมาท่าที่สี่นะครับ เป็นท่าที่จะฝึกในเรื่องของ strength นะครับ ของหัวไหล่นะครับ แล้วก็ balance นะครับ ก็คือท่า handstand นั่นเองนะครับ เป็นท่าที่ผมชอบมากอีกท่าหนึ่งนะครับ ท่านี้ครับ เราก็จะวางมือกับพื้นนะครับ มืออยู่กว้างระดับประมาณหัวไหล่นะครับแล้วก็เกร็งค้างไว้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือเราอาจจะทำกับ parallel bar นะครับ ก็เป็นบาร์คู่บาร์ต่ำนะครับ ก็สามารถทำได้ ก็วางบาร์ให้อยู่ในระดับ grip อยู่ระดับหัวไหล่นะครับ ก็เป็นอีกท่านะครับที่ฝึกความแข็งแรงนะครับของ upper body นะครับ ช่วงกล้ามเนื้อหัวไหล่ของเรา แล้วก็ฝึกการ balance นะครับ ขั้นตอนในการเริ่มฝึกท่า handstand นะครับสำหรับคนที่จะเริ่มฝึกนะครับ ครับผม step แรกนะครับ ในการเริ่มฝึก handstand นะครับ เราก็จะฝึกกับกำแพงก่อนนะครับ ก็คือเราอาจจะยัง balance แล้วก็ทรงตัวไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือ เราฝึกเหมือนกับที่เราทำ handstand เอามือวางไว้ระดับหัวไหล่นะครับ แล้วก็คลิกขาขึ้นไป เกร็งค้างไว้ ไม่ต้องกลัวว่าจะหงายนะครับ เพราะว่าเวลาเราเตะขึ้นไปเนี่ย ถึงเราจะเตะแรงหน่อย ขาเราก็จะไปติดอยู่กับกำแพงนะครับ แล้วก็เกร็งค้างไว้ โดยที่เอาขาเนี่ยพักกับกำแพงไว้ เราก็จะได้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ ต่อมา step ที่สองนะครับ ก็คือเหมือน step ที่หนึ่งเลย แต่ว่าเราพยายามเอาขาเนี่ยออกจากกำแพงนะครับ พอเราจะทรงตัวไม่อยู่ปุ๊บ แล้วก็เอาขากลับไปพักไว้ที่กำแพงใหม่ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ จะสังเกตว่าผมพยายามจะเอาขาเนี่ยออกจากกำแพงนะครับ ทีละน้อยทีละน้อยพอเสียการทรงตัวนะครับ ผมก็จะเอากลับไปพิงกับกำแพงไว้ใหม่ ถ้าคุณฝึกไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะจับจังหวะของร่างกายได้นะครับ แล้วก็จะเริ่มทำ handstand ได้ เพราะว่าคุณมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ แล้วก็คุณสามารถ control body ได้แล้วว่าคุณจะทำให้มันค้างไว้อย่างสมดุลได้ยังไงนะครับครับผมต่อมาท่าที่ห้านะครับ ท่าสุดท้ายนะครับ เป็นท่า ninety degree hold นะครับ เราจะทำกับบาร์เดี่ยวนะครับ ลักษณะของท่า ninety degree hold เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือเราจะดันตัวเองค้างไว้ แขนแนบข้างลำตัวแบบนี้
อืม
ครับผมแล้วก็เกร็งค้างไว้ จะสังเกตได้ว่าถ้า ninety degree hold นะครับ แกนกลางของการรับแรงของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่แขนของเราที่เราจะต้องรับแรงช่วงกลางลำตัวนะครับสำหรับคนที่เริ่มฝึกท่า ninety degree hold นะครับ step แรกเนี่ยเราก็จะฝึกกับบาร์ต่ำนะครับ หรือจริงๆจะฝึกกับพื้นก็ได้ แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นบาร์ต่ำก็จะวางบาร์ต่ำเหมือนท่าถ้าเตรียมวิดพื้นนะครับ มือเนี่ยอยู่ในระดับประมาณช่วงหัวไหล่นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆลีนไปข้างหน้า เล็กน้อย แล้วเกร็งค้างไว้เกร็งแกนกลางลำตัวไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการฝึกความแข็งแรงของช่วง elbow ขึ้นมาจนถึงหัวไหล่นะครับ ต่อมา step ที่สองนะครับ ก็จะเป็นท่า push up hold นะครับ ลักษณะของท่านะครับ ก็จะอยู่ในท่าวิดพื้นท่าเตรียมเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะลีนตัวเองไปข้างหน้าเล็กน้อยแบบเมื่อกี้นี้ แล้ว push up ลงไปแล้วโฮไว้
อืม
แล้วก็ดันขึ้น ทำซ้ำนะครับ แล้วก็ดันขึ้น ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเราเนี่ยมีการลีนตัวเองเนี่ยไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วเกร็งค้างไว้ขณะที่เราดันอยู่ลงไปเนี่ย มือเราจะไปอยู่ในใกล้ๆกับแกนกลางลำตัว ครับผมต่อมาใน step ที่สามนะครับ จะเป็นท่า Pseudo Push Up นะครับ ก็คือเราจะ Push Up แบบลีนตัวเองไปข้างหน้าเลย มือเราเนี่ยจะอยู่ช่วงช่วงเอวนะครับ พยายามเกร็งแกนกลางลำตัวไว้นะครับ ท่านี้จะใช้หัวไหล่ค่อนข้างเยอะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เมื่อคุณฝึกท่า Pseudo Push Up เสร็จแล้วเนี่ย ใน step ต่อไป step ที่สี่นะครับ เป็น step สุดท้าย ก็จะเป็นการจำลองท่า ninety degree hold นะครับทำเป็น ninety degree hold switch leg นะครับ เราจะยกขาขึ้นทีละข้างไปมา ลักษณะของท่าเนี่ย เริ่มจาก push up ท่าเตรียมก่อนเหมือนเดิมนะครับ lean ตัวไปข้างหน้า เกร็งค้างไว้ แล้วยกขาขึ้น ทีละข้าง
อ๋อ
แบบนี้นะครับ เมื่อคุณฝึกได้มีความชำนาญแล้วก็มีความแข็งแรงมากพอแล้วเนี่ย คุณก็จะทำท่า ninety degree hold ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับบาร์คู่ หรือว่าบาร์เดี่ยว ครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นท่าออกกำลังกายนะครับสำหรับคนที่อยากที่จะเริ่มฝึกนะครับ Calisthenics นะครับ ต้องบอกว่า basic เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ คุณก็จะสามารถต่อยอดนะครับ ไปทำท่าที่มันมีความยากหรือว่า advance ขึ้นได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ลองนำไปฝึกกันดูนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แล้วก็มีประโยชน์แบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม